สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับ Aksorn Learn และคุณครูนาเดียนะคะวันนี้เราจะมาเรียนภาษาไทยระดับชั้นป .2 กันเหมือนเดิมค่ะเด็กๆไปหยิบแบบเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรมาได้เลยนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวรรณยุกต์ค่ะในส่วนที่เป็นรูปของวรรณยุกต์กันนะคะ ถ้าเราจำได้นะคะเรารู้จักรูปวรรณยุกต์มาแล้วตอนสมัยที่เราเนี่ยเรียนเรื่องอักษรไทยจำได้ไหมคะที่แบ่งของอักษรไทยออกเป็นสี่อย่างนะคะ อักษรไทยสี่อย่างมีอะไรบ้างก็มีพยัญชนะไทยนะคะมี สระมี วรรณยุกต์แล้วก็มีเลขไทยนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะที่เราจะเรียนกันเป็นเรื่องของรูปวรรณยุกต์ค่ะถ้าพูดถึงรูปวรรณยุกต์ในภาพนี้นะคะยังมีไม่ครบนะคะยังขาดอีกหนึ่งรูปค่ะนั่นก็คือรูปที่เราเรียกว่า ไม้จัตวาค่ะอันนี้ไม้เอก นะคะไม้เอกนะเราเรียกว่าไม้นะคะไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี แล้วก็ไม้จัตวาค่ะ นะ เอาละค่ะนักเรียน รูปวรรณยุกต์นะคะมีทั้งหมดสี่รูปดังต่อไปนี้ค่ะหน้าตาแบบนี้นะคะเวลานักเรียนเขียนนะคะก็ขีดลงมาเลยตรงๆค่ะเรียกว่าไม้เอกค่ะเขียนหัวนะคะโค้งขึ้นไปแล้วก็ลากขึ้นแบบนี้เรียกว่าไม้โทค่ะเขียนคล้ายๆเลขเจ็ดแบบนี้ก็เรียกว่าไม้ตรีค่ะแล้วก็มีเครื่องหมายคล้ายๆเครื่องหมายบวกแบบนี้นะคะก็เรียกว่าไม้จัตวาค่ะมีสี่รูปนะคะรูปวรรณยุกต์มีสี่รูปก็จริงแต่มีเสียงวรรณยุกต์มากถึงห้ารูปค่ะและเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในคาบต่อไปนะคะวันนี้เราลองมาหาคำที่มีรูปวรรณยุกต์คำต่างๆกันก่อนนะอ่า นักเรียนจำได้ไหมคะว่าแต่ละตัวมีชื่อเรียกว่าอะไรเรามาดูกันค่ะ นักเรียนเห็นตัวแรกแบบนี้เลยยิ้มแย้มแจ่มใสนะมีแค่นี้อย่างนี้อย่างนี้เหมือนกับเราขีดลงมาอย่างนี้ก็คือไม้เอกค่ะ เก่งมากค่ะไม้เอก หน้าตาแบบนี้ค่ะ ปุ๊บเขียนกลมๆแล้วก็ลากไปแบบนี้เรียกว่า ไม้โท ใครจำไม่ได้ค่อยๆพยายามฝึกฝนไปนะคะ คล้ายๆเลขเจ็ดค่ะเขียนอย่างนี้ค่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้ เราเรียกว่าไม้ตรีค่ะ ขอเสียงดังฟังชัดให้กับตัวสุดท้ายที่เหมือนเครื่องหมายบวกหน่อย เขาคือไม้ จัตวานั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียน นี่ไม้จัตวานะคะ เอาละค่ะ มาดูคำตัวอย่างคำนะคะ ที่มีวรรณยุกต์รูปเอกกำกับอยู่ค่ะนะคะ คำแรกคำที่หนึ่งค่ะ รอโอมอรมไม้เอก ร่ม นี่ มีไม้เอก มีรูปเอกกำกับอยู่ค่ะ วออาวอวาวไม้เอก ว่าวค่ะ วันนี้เรายังไม่สนใจเสียงวรรณยุกต์นะคะ เราขอสนใจ รูปวรรณยุกต์ที่วางอยู่ในคำนั้นก่อนค่ะ ขอไอไข่ไม้เอก ไข่ แล้วก็กอไอไก่ไม้เอก ไก่ค่ะ นักเรียนคะ มีหลายคำนะคะ ที่นักเรียนรู้จักว่ามันจะมีเครื่องหมายวรรณยุกต์เอกกำกับอยู่ค่ะ เพื่อนของเราในภาพก็ถามว่ามีคำอะไรอีกนะอ่าเด็กๆจำได้บ้างไหมคะว่ามีคำอะไรที่ มีวรรณยุกต์เอกกำกับอยู่อีกคะอ่ามีไม้เอกอยู่ในคำนั่นแหละนะ ประจำเลยเป็นคำที่เราต้องเรียกมาประจำ เรียกมาคำแรกพูดได้เลยเออแม่ใช่แล้วค่ะ แม่ก็มีวรรณยุกต์เอกกำกับอยู่นะ มีแม่ก็ต้องมีพ่ออ่ะได้ พ่อก็มีวรรณยุกต์เอกกำกับอยู่นะ มีพ่อก็มีพี่อืมก็มีวรรณยุกต์เอกกำกับอยู่นะ นี่เป็นขนาดเครือญาติเราก็เห็นมาหลายคำแล้วนะคะ มีคำอื่นๆอีกไหมคะ อาจจะเป็น คำว่า หน้า อ่าน่ารักเราเคยเห็นนะเขียนแบบนี้ก็มีรูปวรรณยุกต์เอกกำกับอยู่นะคะ ดูคำต่อไปค่ะ เป็นตัวอย่างที่มี คำที่มีวรรณยุกต์โทกำกับอยู่ หรือว่ามีไม้โทนั่นเองนะ มีรูปไม้โทค่ะ อันนี้พออึงอผึงไม้โทพึ่ง สอเอือเสือไม้โทเสื้อ อะ กอเอาเกาไม้โทเก้า ออีอีไม้โท อี้เก้าอี้เออแปลกนะคะนักเรียนคะ คำเดิมๆเนี่ยนะพอเราใส่รูปวรรณยุกต์เข้าไปค่ะความหมายก็เปลี่ยนได้ซะงั้นเนาะอย่างเช่นนี้ตอนแรกเราเขียนคำว่าเสืออยู่ดีๆสอสระเอือเสือ พอเราใส่ไม้โทเข้าไป ก็กลายเป็นเสื้อนะคะแสดงว่าความหมายของคำเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์เนี่ยมันก็เปลี่ยนไปด้วยได้เนาะแต่ถ้าเป็นภาษาอื่นๆนะคะ ที่ไม่มีเสียงวรรณยุกต์เนี่ยไม่ว่าเราจะพูดยังไงนะคะก็มีความหมายเหมือนเดิมเช่น ถ้าเป็นคนชาวต่างชาติที่เป็นพูดภาษาอังกฤษนะคะพูดว่า pen ก็แปลว่าปากกา pen ก็แปลว่าปากกา pen ก็แปลว่าปากกา ไม่ว่าจะ pen เพน pen เนี่ยก็คือปากกาทั้งนั้นเลยนะแต่ถ้ามาอยู่ประเทศไทยประเทศที่มีเสียงวรรณยุกต์ค่ะการที่เราใส่รูปวรรณยุกต์เปลี่ยนไปเสียงของวรรณยุกต์เปลี่ยนไปก็จะทำให้ความหมายมันทำไมคะเปลี่ยนไปด้วยนะอย่างคำนี้ก็เหมือนกันเกา ถ้าคุณครูพูดถึงเกาเด็กๆก็ต้องคิดถึงเวลาที่เราคันแล้วก็เอามือมาทำไมคะเกาที่แขนเกาที่หน้าบริเวณที่คันแต่ว่าพอคุณครูใส่ไม้โทเข้าไปนะคะ กลายเป็นเก้าก็คือเลขเก้านั่นเองนะคะ ใส่ไม้เอกความหมายก็เปลี่ยนอีกเนาะเป็นอะไรคะ เก่าโอ้วรรณยุกต์นี่สุดยอดจริงๆเลยนะคะสามารถเปลี่ยนความหมายของคำได้ด้วยนะ มาดูตัววรรณยุกต์ต่อไปค่ะ วรรณยุกต์ตัวนี้นะคะ ก็คือไม้ตรีค่ะเหมือนเลขเจ็ดเนาะเช่นคำว่าอะไรที่นักเรียนจะเจอไม้ตรีบ้างล่ะคำว่าโต๊ะค่ะนี่ ตอโอโตไม้ตีโต๊ะ คำว่าตุ๊กตาค่ะ ตออุกอตุกไม้ตี ตุ๊กค่ะมีคำว่าอะไรอีกคะนักเรียนที่นักเรียนเคยเห็นไม้ตรีค่ะส่วนใหญ่นะคะพวกที่มีไม้ตรีหรือกับไม้จัตวาเนี่ยจะมาจากภาษาต่างประเทศค่ะพวกเอ่อสถานอย่างประเทศจีนอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยมีการแปล แต่งเขาเรียกว่าอะไรนะคะเอ่อรัชกาลที่หนึ่งนะคะแต่งพระราชนิพนธ์โดยการแปลมาจากเรื่องสามก๊กมีคำที่มาจากคำจีนเยอะเลยก็เริ่มใช้ไม้ตรีแล้วก็ไม้จัตวาเยอะขึ้นนะคะ คำที่คุณครูนาเดียเคยเห็นไม้ตรีอีกก็มีค่ะตอนเช้าๆเลยคุณแม่ให้ไปซื้ออะไรมาทานตอนเช้า บางคน ทานโจ๊กจอโอกอโจกไม้ตีโจ๊กค่ะแบบนี้เออไปซื้อโจ๊กมานะคะหรือมีคำอื่นๆอีกไหมคะที่นักเรียนเคยเห็นไม้ตรีอยู่ โต๊ะตุ๊กตาโจ๊กมีคำว่า คำว่าอะไรอีกคะ แก๊ส กอแอ สอแกดไม้ตีแก๊สนะคะเวลาเขียนให้ถูกก็เขียนเรียงไปจากข้างหน้าแล้วนะแต่ครูเขียนเวลาตามคำสะกดให้นักเรียนค่ะ ก๊าซกออาซอกาไม้ตรีก๊าซนะคะแบบนี้ใช้ไม้ตรีได้นะคะ และมีความลับอย่างหนึ่งนะที่คุณครูจะบอกนักเรียนไว้ล่วงหน้าเลยนะคะว่าไม้ตรีนะคะคนที่จะมีโอกาสใช้ไม้ตรีได้เนี่ยคืออักษรกลางอย่างเดียวไว้ครั้งต่อๆไปคาบต่อๆไปที่เราเรียนเรื่อง อักษรไตรยางอักษรสามหมู่นะคะเราก็จะได้รู้ด้วยว่าไม้ตรีเนี่ยใช้ได้เฉพาะอักษรกลางเท่านั้นรูปตรีนะคะ ถัดมาค่ะ อีกรูปหนึ่งที่ใช้ได้เฉพาะอักษรกลางเท่านั้นก็คือ จัตวาที่หน้าตาเหมือนเครื่องหมายบวกนี่แหละนะคะมีคำอะไรบ้างที่ มีรูปจัตวากำกับอยู่นะคะ กระเป๋าไม้จัตวาแบบนี้ ก๋วยเตี๋ยวกออวยกวยไม้จัตวาก๋วยตอเอียวอเตี๋ยวไม้จัตวาเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวค่ะมีคำว่าอะไรอีกคะ เด็กๆบอกว่าเป็นมีแต่คำจีนเหรอคะคุณครูจริงๆก็มีคำไทยบ้างนะเช่น จ๋า แบบนี้เราเคยเห็นใช่ไหมแม่เรียก อารีอารีมาหาแม่หน่อยอารีจ๋าแม่จ๋าแบบนี้ก็ใช้จัตวาได้ค่ะมีคำว่าอะไรอีกคะเช่นเป็นกิริยาอาการก็ได้นะคะเช่นจูจีค่ะ จูจีนะคะแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเป็นคำอื่นๆไปเลยเช่นเต๋าค่ะนะคะลูกเต๋าแบบนี้นะคะที่เอาไว้ทอยเวลาเราเล่นเกมกระดานนะคะหรือว่าเวลาเราเล่นกิจกรรมอื่นๆนะคะก็เรียกว่าเต๋าแบบนี้เหมือนกันจะสังเกตว่าคำที่มีไม้จัตวากำกับอยู่จริงๆแล้วเนี่ยมีไม่เยอะเท่าไหร่นะคะแต่ว่าส่วนใหญ่อาจจะเป็นเสียงที่แบบเลียนเสียงธรรมชาติเช่นเหลืองอ๋อยอาจจะมีการใส่ได้เหลืองอ๋อยแบบนี้หรืออาจจะเป็นเออเราเรียกเคยได้ยินเรียกบริกรผู้ชายนะคะคุณพ่ออาจจะเรียกว่าบอยแบบนี้เป็นการเพิ่มเสียงเข้าไปนะคะในคำที่เราพูดก็จะมีรูปไม้จัตวาด้วยนะคะเอาละค่ะเมื่อเรารู้จักวรรณยุกต์ทั้งสี่รูปแล้วรูปวรรณยุกต์เอกรูปวรรณยุกต์โทรูปวรรณยุกต์ตรีแล้วก็รูปวรรณยุกต์จัตวาแล้วนะคะคุณครูก็มีความรู้เสริมมาให้นักเรียนอีกเรื่องนึงค่ะก็คือว่าคำที่สะกดเหมือนกันแต่มีรูปวรรณยุกต์ต่างกันก็จะมีความหมายที่ไม่เหมือนกันไปด้วยค่ะนะคะถ้าในอันนี้ถามนักเรียนว่าเหมือนกันหรือไม่นักเรียนก็ตอบว่าความหมายทำไมคะไม่เหมือนกันพอเปลี่ยนเสียงว่าเออเปลี่ยนรูปวรรณยุกต์ไปแล้วนะคะความหมายก็ไม่เหมือนเดิมอีกด้วยค่ะเอาละค่ะมาดูความหมายของวรรณยุกต์กันนะคะวรรณยุกต์ค่ะเป็นเครื่องหมายที่ใส่ไว้เหนือคำแล้วทำให้เสียงและความหมายของคำเนี่ยเปลี่ยนไปค่ะไม้เอกไม้โทไม้ตรีแล้วก็ไม้จัตวานะคะเราลองมาดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างอันนี้ค่ะวรรณยุกต์รูปวรรณยุกต์ทำให้ความหมายของคำเปลี่ยนไปได้นะอย่างที่ครูเคยยกตัวอย่างไว้เสือค่ะเสือเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีลักษณะคล้ายแมวแต่ว่าตัวโตกว่ามากเลยกินเนื้อสัตว์เป็นอาหารแล้วก็มีนิสัยดุร้ายนิสัยดุร้ายก็หมายความว่าเราเลี้ยงเขาอยู่ที่บ้านเราไม่ได้นะคะเขาไม่ใช่สัตว์เลี้ยงเสือแบบนี้พอคุณครูเติมไม้เอกเข้าไปค่ะเติมไม้เอกเข้าไปกลายเป็นเสือนะคะสอเอือเสือไม้เอกเสือนะคะเครื่องสานชนิดหนึ่งใช้ปูนั่งและนอนนะคะอันนี้ก็เป็นเสื่อแบบนี้นะคะอีกอันนึงพอคุณครูเติมไม้โทเข้าไปสอเอือเสือไม้โทเสื้อค่ะก็คือเครื่องแต่งกายส่วนบนของเรานั่นเองนะคะทำด้วยผ้าค่ะนะคะก็เรียกว่าเสื้อค่ะบางครั้งก็ทำด้วยพลาสติกก็ได้นะเช่นเสื้อกันฝนแบบนี้ค่ะนักเรียนคะจะเห็นว่าพอใส่รูปวรรณยุกต์ที่เปลี่ยนไปความหมายของคำก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะวิธีการที่เราเอ่อมีรูปวรรณยุกต์เนี่ยนะคะแล้วนำมาใส่และคำก็เปลี่ยนไปเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีคำไม่จำกัดค่ะทำให้เรามีคำที่หลากหลายนะคะแล้วก็สร้างคำใหม่ๆได้เลือกใช้คำใหม่ๆได้นะคะนักเรียน เดี๋ยวเราจะมาลองหาคำที่มีรูปวรรณยุกต์เอกกันนะคะให้นักเรียนช่วยคุณครูคิดนะคะอย่างละสองคำค่ะนะคะใครที่ทำเองได้ทำก่อนไปเลยแต่ถ้าสมมุติว่าใครที่คิดยังไม่ออกนะคะให้ทำพร้อมกับคุณครูได้ค่ะคำที่มีรูปวรรณยุกต์เอกที่นักเรียนเคยเห็นและคุณครูก็ยกตัวอย่างไปแล้วเมื่อสักครู่มีพ่อแม่พี่อะไรพวกนี้เนาะมีใครเคยเห็นคำอื่นอีกบ้างคะคุณครูก็เห็นอีกคำหนึ่งนะยากนิดนึงนะเช่นคำว่าซื่อสัตย์สัตว์อันนี้นะคะไม่ใช่สัตว์วอแหวนกรันเป็นสัตว์ยอยักษ์กรันค่ะหมายถึงความจริงนะคะความซื่อสัตย์ไม่คดโกงอ่ะมีวรรณยุกต์เอกอยู่ที่คำว่าซื่อนั่นเองนะคะมีคำอื่นอีกไหมคะที่นักเรียนเคยได้ยินมามีคำไหมคะอ่าบางคนบอกว่ามีคำครูใครจะเขียนกระต่ายก็ได้นะคะอันนี้เดี่ยวก็ได้อ่าแบบนี้มีรูปวรรณยุกต์เอกค่ะคำอื่นๆนักเรียนคิดได้เขียนลงไปได้อีกนะคะถ้าใครคิดได้เยอะอาจจะไปเอาสมุดมาแล้วก็เขียนจดไว้เพิ่มก็ได้ค่ะคำที่มีรูปวรรณยุกต์โทค่ะเด็กๆก็บอกว่าอะไรนะคะเช่นอ่าบ้านได้ค่ะบออานอบานไม้โทบ้านนะคะเวลาที่เราสะกดคำนะคะก็เรียงไปเหมือนเดิมพยัญชนะสระตัวสะกดจำได้ไหมคะพยัญชนะสระตัวสะกดแล้วก็ใส่วรรณยุกต์เพิ่มไปเป็นอันที่สี่ค่ะพยัญชนะสระตัวสะกดแล้วก็วรรณยุกต์นะคะมีคำว่าอะไรคะไม้ไม้โทหน้าตาแบบนี้เคยเห็นคำว่าอะไรคะเคยเห็นอีกหลายคำแล้วเนาะแต่เราเอายกตัวอย่างอีกสักคำหนึ่งเช่นคำว่าตั้งตออะงอตังไม้โทตั้งอ่าอันนี้เขียนเพิ่มให้นิดนึงจะได้เป็นคำที่มีความหมายนะคะตั้งใจแบบนี้ก็ได้ค่ะจดเสร็จแล้วเนาะเอาละค่ะนักเรียนมาดูตัวอย่างคำที่มีรูปวรรณยุกต์ตีค่ะเมื่อกี้นี้มีคำว่าโจ๊กตุ๊กตาอะไรพวกนี้นะคะมีคำอื่นอีกไหมคะเอาไหนๆก็เขียนคำว่าตุ๊กไปแล้วเนาะเอาคำนี้ก็แล้วกันค่ะตออุกอตุกไม้ตีตุ๊กตุ๊กอะไรคะตุ๊กแกค่ะตุ๊กแกนะคะอ่าอีกคำหนึ่งเอาคำนี้ก็แล้วกันกอไก่กอสระแอสอแกดไม้ตรีแก๊สนะคะอันที่สี่นะคะเป็นคำที่มีรูปวรรณยุกต์จัตวานะคะที่เราลองเขียนกันไปแล้วนะคะมีคำว่าจ้าจูจีนะคะมีคำว่าเอ่อ ลูกเต๋าอะไรแบบนี้นะคะ ก็มีคำเขียนลงไปเลยสักคำหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะคะ จออูจูไม่จัตวาจู จออีจีไม่จัตวาจี จูจีค่ะ นอกจากนี้นะคะก็อาจจะมีคำว่าปุ๋ยปออุยอปุยไม่จัตวาปุ๋ย หรือว่าถ้าใครทำสวนก็เคยได้ยินบุ้งกีแบบนี้เนาะ หรือว่าพวกนี้นะคะ คุณครูนาเดียจะบอกเคล็ดลับเด็กๆไว้ให้ อย่าลืมว่า ไม้ตรีที่หน้าตาแบบนี้นะ กับไม้จัตวาสองอันนี้ค่ะ มีคำใช้อยู่ไม่เยอะค่ะ เพราะว่าเขาใช้ได้กับเฉพาะอักษรกลางเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราจะได้เรียนกันในคาบต่อๆไปค่ะนะคะ เด็กๆก็มีหน้าที่ไปทบทวนก่อนนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ คุณครูนาเดียขอทบทวนให้นะคะ ก่อนที่จะเลิกเรียนหมดคาบนี้ไปค่ะ คำบางคำนะคะ มีรูปวรรณยุกต์กำกับอยู่ เช่น โต๊ะ ปุ๋ย บ้าน เก่ง แต่คำบางคำนะคะ ไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับอยู่ค่ะ เช่นพวก นา หมี โบ กลองค่ะ แต่ทุกคำนะคะ ต้องมีเสียงวรรณยุกต์ค่ะนะคะ ไม่ว่าจะมีรูปวรรณยุกต์หรือไม่นะคะ ทุกคำต้องมีเสียงวรรณยุกต์ วันนี้เราเรียนกันเนี่ยรู้จักสี่รูปนะคะ รูปไม้เอก รูปไม้โท รูปไม้ตรี แล้วก็รูปไม้จัตวาค่ะ แต่เสียงจะมีมากกว่านั้นอีกหนึ่งเสียง เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในคาบถัดไปนะคะ อย่าลืมไปทบทวนนะคะ และค้นคว้าความรู้เพิ่มเติมได้ที่หนังสือแบบเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาระดับชั้นป สอง ของอักษรค่ะ วันนี้บ๊ายบายเด็กๆก่อนนะคะ พบกันใหม่คาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education